จะมายำแตงกวาดอยกันต่อสำหรับแตงกวาดอยช่วงนี้จะเป็นนอกฤดูนะครับด้วยสภาพอากาศลูกจะไม่ใหญ่มากแต่อยากจะบอกว่าชอบกินและอร่อยเหมือนเดิมนะครับซอยแตงดอยเสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำพริกกัน วิธีการทำก็คือง่ายมากเลยนะครับใส่พริกที่ตำไว้ลงไปต่อด้วยผงนัวเกลือน้ำนิดหน่อยคนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วครับต่อด้วยยำแตงกวาใส่พริกป่นลงไปเกลือผงนัวใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อยปกติเราจะใส่ผักอีหลึงนะครับแต่วันนี้เราใส่ผักชีแทนคนไปคนมาจนเข้ากันดีเพียงแค่นี้เราก็จะได้กินแล้วนะครับสำหรับยำแตงกวาบนดอยให้น้องมือชิมก่อนเลยครับมาดูกันที่ผักต้มของเราตอนนี้สุกหรือยังนะเปิดฝามาเสร็จแล้วเราก็ต้องทำกันชิมก่อนครับพอได้ชิมแล้วรู้ว่าสุกก็ทำกันยกลงมาจากเตาเลยครับและเวลานี้กับข้าวของเราทั้งหมดก็พร้อมแล้วน้องๆและผมก็คือหิวกันสุดๆเดี๋ยวจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับว่าแต่มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ